นี่คือกองทัพของกรุงศรีอยุธยา พวกเชียงใหม่ คืนตัวพระนางสร้อยทองกลับคืนกรุงศรีเดี๋ยวนี้
มันพูดง่ายแต่ฟังยากกูไม่ยอมคืนหรอกเว้ย
ไม่คืน พวกมึงก็ตายสิวะ
เอาเข้ามา
เอาละครับ
วะ
ตอนนี้ขุนแผนมากับกุมารครับ
ไอ้ราหู
ทอง
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยไอ้กุมารจัดการได้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยกุมารขอกบาลเลยเฮ้ยโอ้โอ้ยเออ
ว้า อ้าวเฮ้
เอ๊ะเสียท่ากุมารไปแล้วครับตอนนี้
คุณพ่อ ช่วยด้วยครับคุณพ่อหนีก่อนพี่
โอ้โห พายงาม
ฟันไม่เข้าแล้วคุณพ่อช่วยด้วย
เหลือเบี้ยของขุนแผนนะครับตอนนี้
เฮ้ย
ไอ้กูช้างกูสีมีดาบจะหนีกูไปไหนวะ
เอา เอ๊
กลับมา
อ้าวเฮ้
เอ๊การต่อสู้กำลังดำเนินต่อไปครับตอนนี้
อ๋อ เอ้
ส่วนทางด้านของขุนแผนได้ยินเสียงเจ้าพายงามรุ่งพายร้องเรียก
เฮ้ยจะหนีกูไปไหนวะ
เอาเฮ้
ไม่แน่จริงนี่หว่า
เข้ามา
เฮ้ย เฮ้ย
คุณพ่อ คุณพ่อครับช่วยด้วยครับคุณพ่อ ฟันไม่เข้าครับคุณพ่อ
เฮ้ย อะไรลูก
ฟันฟันไม่เข้าครับคุณพ่อไอ้มังกยอ
มันไม่เข้าเหรอ ข้าชั่ว
มา
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดาบฟ้าพื้นไหมลูก
มันตามมาแล้วครับคุณพ่อ
แล้วขุนแผนส่งดาบฟ้าปืน
หนีกูไปไหนวะ เข้ามา
มีดาบฟ้าปืนกูไม่กลัวมึงเลยไอ้มังกยอ
กูไม่กลัวมึงหรอก
ให้กับพายงามรุ่งพายก็ต่อสู้กับมังคยอ
เฮ้ยเจ้าพายงาม
แห่งขุนกระดินตองอู
มันฟันไม่เข้าเหรอ
เอา
เมื่อวาน
เอ
เฮ้ยลูก
๊
เข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันตายแน่
พายงาม
ไม่เข้าเว้ย
ดาบ
นี่ดาบฟ้าฟื้นทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
มึงคิดว่าจะแน่
ยังไงเนี่ยคุณพ่อ
กุมาร ช่วยพ่อดูที่ลูก
ฟ้าปืนนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตามแล้วเข้ามา
ฟันตรงไหนดี
ดูอยู่พ่อ
ดูดูดู
คอเลยพ่อ
อะไรนะ
มันต้องคอเลยพ่อ
คุณพ่อ
ฟันคอเหรอ
ยังไงครับคุณพ่อ
เอา เฮ้
ฟันคอเหรอ
คุณพ่อยังไง
ต่อไป
เข้ามา
พายงามฟันคอลูกเข้าเว้ย
และแล้วดาบฟ้าปืนฟันไปที่คอ
เฮ้ย เฮ้ย
เสร็จเรียบร้อยมังคยอ
เฮ้ย
มังกรยอถอยทัพก่อน
เอาเฮ้
เก่งมากพ่อพายงาม
ไอโยไอโย
ไอ้งามชนะแล้วพี่ไปเรื่อยเย้
เออ
ตัดหัวมันขาดแล้วเย้
แต่แล้วเจ้าพายเรือ
ชนะแล้ว เย้ ลุงพยายามชนะแล้วลุง
เก่งมากไอ้หลาน
โอ้ตัดหัวมันขาดกระเด็น
เอาเฮ้ย
สุดยอดเลยฟัน
เลย
ไอ้พายเรือ
ตายด้วยดาบฟ้าฟื้นและไอ้พายเรือ คอย คอยนะ
ไอ้เวรเอ้ย
ฟ้าฟื้นคมมากเลยนะ
เอามาเนี่ย
มีดไปหนีบฟ้าฟื้นไว้
นึกว่าทำอะไรไม่ได้ซะแล้ว
หนีบไว้
ตัด คุณพ่อครับ
เก่งมากลูกพ่อพาย
พยายามเก่งไหมครับคุณพ่อ
เก่งเก่งเออ
ตัดหัวมันกระยองขาดกระเด็นเลยครับคุณพ่อ
อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะศึกสงครามครั้งนี้เรายังไม่มีชัยชนะต่อเชียงใหม่ เจ้าเชียงอินคิดไม่ซื่อ ให้พวกมอญน้อย ตีตลบหลังแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาถ้าเช่นนั้น
ไอ้พวกตองอู
เราต้องใช้เวทมนต์เข้าช่วยในศึกครั้งนี้ คืนนี้ยามสอง พวกเรากองทัพกรุงศรีบุกเข้าเชียงใหม่ เป่ามนต์ให้ทหารมันหลับให้หมดแล้วบุกจับเจ้าเชียงอินณตำหนักของมันลูก
ครับคุณพ่อ
ไป
ไปไป